นี่จะทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ยำตีนไก่ ใส่เห็ดหูหนู
อ๋อ อันนี้ก็เตรียม เครื่องไว้แล้วนะครับ เตรียมพริกไว้แล้ว มีน้องภูผา
น้องภูผาช่วยแม่ทำกับข้าวครับ จะมาทำน้ำยำกันนะคะ เป็นน้ำกระเทียมดอง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ใส่ลงไป นี่จะมีน้ำมะนาวกระเทียมดอง แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ คนคนคนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ นี่คือใส่พริกลงไปแล้วนะคะ ตีนไก่นะคะ แล้วก็ เห็ดหูหนูขาว แล้วก็มีผักกาดขาวด้วยนะคะ ที่เราลวกไปแล้ว ลวกเตรียมมาแล้ว แล้วก็ ใส่ลงไปเลย จะมีผักมะเขือเทศหอมหัวใหญ่นะคะ ใบขึ้นช่ายใส่ลงไป อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นยำตีนไก่ใส่เห็ดหูหนูขาวนะคะ เป็นเมนูง่ายๆทำทานเองที่บ้านค่ะ ความเผ็ดความแซ่บแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ